ครับก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับผม วันนี้ผมจะมาเล่นเกมอะไรก็ไม่รู้นะเป็นเกมทหาร นี่ สั่งจับได้นะสั่งจับได้ โอเคมาบีบแต่เลย อ่ะขี่ อูฐด้วย สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ทหารนะ ลง ไปไหน ขอขี่รถตามเลย ขับรถตามขับรถตาม
جاهزين؟ أسرع.
ดูดิว่ามีใครบ้าง เอาไป อะไร อายุ39โอ้ ID 07 จับไปก่อน ใครวะเนี่ย จับเลย ตำรวจมีไหนหมด เฮ้ยตำรวจเฮ้ยมีไหนเนี่ย ขอขับรถไปก่อนนะ ถอย สวัสดีครับ เกมนี้มันบังคับยากนะครับท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ย โอ้ใครบีบแต่เลยเนี่ยเฮ้ยนักธุรกิจวะนักธุรกิจ ชื่ออะไรเนี่ยโอ้โห อ่านไม่ออก เฮ้ยทุกทีมันจับได้ไหม ยิงเกลือนเลย ไป นี่โยนระเบิดไป อ้าวมันยิงไม่ได้กระสุนหมด เอ้า อะไรเนี่ยตาย ทหาร เงินมีอยู่ 2,300 ล้านบาท เดี๋ยวนี้มันคืออะไร เอาขึ้นเลย นี่เอาขึ้นแล้ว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  มาแล้วมาแล้วมาแล้วขึ้นแล้วขึ้นแล้ว นี่ <coughs> ต่อไปก็ยิง สวยยิงไปไหนนะ ต่อยิงต่อ โอ้อะไรนะออกดีกว่า สวัสดีครับสวัสดีครับ ครับอะไรเนี่ยจับเลยดีไหม ไม่จับดีกว่า เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยมีปืนมีปืนอ้าวค้าง โอเคมายิงต่อ กระสุนหมดนะครับ นะกระสุนหมด ยิงได้ไหมนะยิงไม่ได้นะมันกระสุนหมด นี่เราทำมันนี่ดีกว่า ทำซูเปอร์มาร์เก็ตเนี่ย ก็คืออะไรวะ เดี๋ยวมันเป็นสำนักงานอะไรสักอย่าง อ๋ออะไรไม่รู้อะ เดี๋ยวมีอะไรให้ทำบ้าง ตรงนี้นะมีเอ๊ะ เอาดีกว่าตรงนี้ เอาอะไร เอาอะไรเอาค่ายทหารดีกว่า นี่ค่ายทหารตั้งเลย ตั้งค่ายทหารเลย นี่ทหารมาแล้ว รวมพล ไปเดินหน้าไป โจมตีโจมตี โจมตีเลยโจมตี นี่เขาจะไปไหนนะเราลงมาตามดูชีวิต เขาจะไปไหนกันนะ มาเดินหน้านี่
استراحة 5
นี่ตามสบาย ยิงเลยใครไม่ใช่พวกเรานี่นะจะเป็นสำนักงานเรา ใช่ป่าวะ ไม่น่าใช่ ไม่ละไม่ขึ้นดีกว่า เกมนี่มันจะบังคับยากนิดหนึ่งนะท่านผู้ชมนะ แล้วก็มีอะไรบ้างเนี่ย ให้สร้างอะไรบ้างเฮ้ยมีสะพานด้วย สะพานหุย อะไรวะเนี่ย ปลูกนา โอ้การปลูกนาด้วยนะ แล้วก็อะไรบ้าง เราต้องเอาอาวุธสงครามเนี่ยอาวุธสงครามอยู่ไหน นี่ เดี๋ยวผมโชว์เลย อะไรวะ นี่ รถถัง นี่ เอาเลยจัดการจัดการ นี่ พวกเรา นี่เอาเลย เอาเลยพลทหาร เอาเลย จัดการเลยนะ จัดการยิงเลย การเลยจัดการโอ้ยพายุทะเลทรายนะ มีอะไรบ้าง มี อะไรบ้าง นี่เลยอะไรไปละ ยิงเลยไปเลยโก้ จัดการหมด นี่มี สงครามนะครับสงคราม การให้หมดการให้หมด การให้หมด นี่เลยไปส่งกองทัพ ส่งเสบียงนะไปส่งเสบียง ก็มีอะไรบ้าง เอาทหารยาม เฮ้ ไปเลย นี่โจมตีให้หมดโจมตีให้หมด นี่โจมตีนะโจมตีนะ โจมตีให้หมดโจมตีให้หมดทำลายฐานมันให้หมด มีอะไรบ้าง อันนี้คือ sniper อ่ะ อะไรนะ คืออะไรกันอ๋อที่ส่งสัญญาณได้ไหม ไม่ใช่ โจมตีโจมตีโจมตียิงมันยิงมัน มีอะไรบ้าง นี่แล้วกัน นี่ ไปจัดการ โจมตีให้หมดโจมตีให้หมด ไปเลย นี่มีลิงด้วยนะ อุ้ย ตาย โอ้อะไรเนี่ยตายหมดเลย โหมึงวุ่นวายหมดเลย จ้า เดี๋ยว ไหนดีไหนดีนี่เอารถถังมาเลย นี่จัดการ ยิงมาเลย นี่สงครามกลางเมืองนะ เฮ้ยคุณวิศวะมาเลย ตำรวจจับเลย ไปจับเลยจับตัว จัดการคนที่มันต่อต้านเรา คุณตำรวจมานี่หน่อย มานี่หน่อย ตามมาตามมาตามมา เราจะไปจับคนกันนะ เฮ้ยตำรวจตามผมมาอ๋อมาแล้วมาแล้วมาแล้ว เฮ้ยมาแล้ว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  เอาละก่อนปิดคลิปนะครับผมเรามาหาคนจับสักคนหนึ่งหน่อย หาคนจับสักคนหนึ่งหาคนจับสักคนหนึ่ง ดูนี้มีคนจับไหม ผมว่าผมจะหาคนจับสักหนึ่งคน มันมีไข่เลยประชาชนไปไหนหมด นี่ เอาเลยนี่นักบวชนะ น่าจะเป็นนักบวชนะ จับเลยจับเลยจับเลย มันจับไม่ได้เป็นนักบวช นี่ทหารยามมันนี่เลย มานี่
جاهزين.
นี่เลยอ้าวคุณไม่ตามมา โอ้ยกระสุนหมด นี่นะครับ ก่อนจากกันวันนี้ โอเคครับก็วันนี้ก็ขอบคุณครับ